สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้ว ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเมนูใหม่ที่อัพเข้ามาครับ คือเมนูที่เขียนว่าฟรีไอเทมนะครับ เป็นการดูโฆษณาและได้รับของรางวัลครับ โดยเราจะสามารถรับของรางวัลได้วันละ 5 ครั้งนะครับ และสำหรับใครที่เมนูตรงนี้ไม่ขึ้นมานะครับ ให้ไปอัปเดตตัวเกมเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนครับ แล้วไปที่ตั้งค่าครับ ตรงที่เขียนว่าฟรีโฆษณาครับ ถ้าปิดอยู่นะครับให้เลื่อนเปิดครับ ต่อไปไปดูการรับของรางวัลกันต่อครับ เราสามารถกดเปลี่ยนของรางวัลได้เรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับจะเป็นการดูโฆษณานะครับ อันนี้ผมจะสคิปโฆษณาไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา และเมื่อวงล้อไปหยุดอยู่ตรงรางวัลที่เราพอใจแล้วนะครับ ก็กดรับรางวัลครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องดูโฆษณาเหมือนกันนะ โดยของรางวัลที่คุ้มที่สุดในนี้ก็คือเพชรครับ เราจะได้เพชรรอบละ 50 เพชรนะครับ 5 รอบก็ 250 เพชรต่อวันเลยครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าพอมีเวลาก็กดเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้เพชร ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ โฆษณาที่ผมดูเนี่ยมันก็แค่ 5 วินาทีก็สคิปได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ และในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ